ตำรวจอยู่ไหน ตำรวจอยู่ไหน เอาแล้วเลย จับตัวประกันจับตัวประกันเดี๋ยวตำรวจ ตำรวจ ตำรวจอยู่ไหนมาเลยจับตัวประกัน ได้ยินเลย ได้ยินชัดเจน
กูไม่ได้ยิน
ได้ยินว่าไง
กูได้ยินชัดเลย
เด็กว่าไง
เด็กมันว่า เด็กมาปล่อยไปอ่ะ
เออว่าไง
เหี้ย
ฮะ เด็กว่าไงนะ
เหี้ย
มันว่าใคร
ว่ากู
เอารู้ได้ยังไงว่าคุณน่ะ
ก็มันหันมามันมองแล้วเหี้ย
อ๋อ ก็ไปจับเขาเรียกค่าไถ่อ่ะ
กูไม่จับไม่จับพวกองค์ก็ตีกูอ่ะ
ตีเบาๆ
เปิดเสื้อดูมะ
เขาตีเป็นพิธี
เป็นพิธี
ใช่
แค่เป็นพิธีเรื่องกูสิบอ่ะ ที่เหลือกูก็ได้แค่สองร้อยสี่สิบ
ก็ได้เท่ากันหมดอ่ะ
โอ้โห
นิมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าขา
โอ้โห มึงไปขายทุกช็อตเลย เดี๋ยวนี้สื่อก็ลงกู ลง
นิมนต์ประทับบนบัลลังก์สงฆ์เจ้าค่ะ
ลงการละกรรมฤาษีถูกฆาตกรรมระยับ
ไอตัวเล็กมันมอง หรือจะให้อีก มองมันอยากให้อีก
เราน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ ลูกเขาอบลูกเขาอบรมมาดีใครรังแกให้ใช้คำว่าเหี้ยนะ
นิมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์
อะไร
แน่
ดินมันติดขาแล้ว
ท่าทางของยักษ์
นิมนต์เถอะ
อ่าใครนิมนต์ใคร
ไม่ต้องนับถือกูแล้ว
เชิญประทับเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะประทับข้างบนพระเจ้าพระอาจารย์
นั่นได้นะ
พระอาจารย์เจ้าขา
เจริญพร
วันนี้พระอาจารย์มาแปลก
ไม่แปลปกติอะ
พระอาจารย์จะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านกระนั้นหรือเจ้าคะ
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดแล้วพระอาจารย์พาใครมา
ท้องหนุมานมา
ไอ้หนุมานเจ้าค่ะ
โอ้โห
ไอ้หนุมานเหรอไอ้หนุมานเหรอไอ้
เดี๋ยวไอ้ข้อ
ทำไม
ไอ้ข้อมือเนี่ยเป็นเหล็กอะ
มันเหล็กนะสิ
ก็ปากผมเป็นเนื้อ
อ้าวแล้วเนื้อมาขวางเหล็กทำไมแล้วไอ้หนุมานจะอยู่ตรงนี้นะทีไอ้หนุมานตรงนี้ไอ้หนุมานตรงนี้ไอ้
ก็เขาเขาให้นั่งตรงนี้
ก็ให้นั่งนี้ก็ต้องชี้มันตรงนี้ไอ้หนุมาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กโดนเนื้อเลือดเราอะ
ไหลก็ไหลไปที่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปกัน
โอ้โห ก็ชี้ห่างได้ไหมเล่า
ห่างๆไหนมือไหนเอามือนี้ก็ได้เอามือนี้เอาไอ้หนุมาน
ไม่เล่า ชิบหายเอ้ย
ด่าใคร
กูด่าตัวเอง
ให้ชี้ใครอีก
หกโมงครึ่งยัง หกโมงครึ่งยังแม่
ยัง
โอ้โหแม่งใส่นาฬิกา
วัน
ใส่นาฬิกายี่ห้อเลยวะ โอ้ให้สารกรเข้ามาเล่นเองไหม คนดูอยู่แค่เนี้ยพระองค์ไม่ต้องแหกปากก็ได้
โอ้โหทศกัณฐ์กำลังโกรธเจ้าข้าพระอาจารย์
โอ้โห
แล้วพระอาจารย์ รู้ไหมไอ้หนุมานเป็นศัตรูของฉันนะพามันมาพามาทำไม
โอ้ พามาถวายอ่ะ
ฮะ
พามาถวาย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 
ฮะ พระอาจารย์
กูด่ามึงอ่ะ
ผมคือคุณนะ
กูไม่นับถือแม่งแล้วกูก็ตีแกล้งกูอ่ะคนอื่นไม่มีภาพแล้วเหรอ
พระอาจารย์เจ้าขาพระอาจารย์เจ้าขาพระอาจารย์น่าจะทราบในพระทัย
ขอโทษ ขอโทษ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 มึงก็บ้าเขาด้วยนะบอกว่าพระอาจารย์เจ้าขามึงก็ คิดเองไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
ว่าใครมึง
เนี่ย
นี่เจ้าพระนครลงกา
อะไรนะ
สมบัติมัทธาออกมากมาย
เหรอ แล้ว
ทำไม
รวยเหรอ
รวย
สมบัติมะพร้าวมากมาย
มากมาย
เป็นเจ้าพระนครลงกา
เจ้าพระนครลงกา
โอ้โหทุยทุยทุยตัวจริงมึงชื่อไอ้บัญชา พนักงานราชการอยู่กรมศิลป์เดือนที่แล้วมึงยังให้กูเย็นค้ำกู้ฉุกเฉินเออจะให้เมียมึงไปขายลูกชิ้นปิ้งเมืองทอง แหมเจ้าพระนครลงกาโอ้โหเสือกมาเล่นโขนกลางแปลง รับไปก่อนดิ มึงไอ้ตัวพาจน เฮ้ยนี่กูเหนื่อยแล้วนะขึ้นลงขึ้นลง
พระอาจารย์น่าจะทราบในพระไทยไอ้หนุมานทำเจ็บช้ำน้ำใจแก่หม่อมพระมามากมายสุดพรรณนาเป็นใจใครใจใครมันก็เจ็บมันเจ็บพระอาจารย์ก็เจ็บไป
ฮะ ปาเบ็ดปาเบ็ด ไม่ต้องละ ไม่ต้องมึงกระทืบเลยอ่ะ กูนี่พอจอละลีออกจากกรุงลงกา เดินมาหน้าปากทาง ค่อยๆเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
รถประจำตำแหน่งไปไหน เบนซ์น่ะเบนซ์รถเบนซ์หรือวอลโว่
อย่าว่าแต่รถประจำตำแหน่งเลยเงินประจำตำแหน่งกูยังไม่มีเลย ได้เท่ากันสองร้อยสี่สิบ
โอ้โหรถประจำตำแหน่งไม่มีแล้วเรียกมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออ
อ่าเรียกไปไหนอ่ะ
เรียกไปหาจามกรเขานะเขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเออเขาลงกา เข้าเข้าหลังโรง
อ๋อเข้าหลังรถ
ห้ามอเตอร์ไซค์
ค่ามอเตอร์ไซค์เฮ้ยโอ้โห ได้ค่ามอเตอร์ไซค์แล้ว
โอ้ย
ได้ได้ค่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยแบ่งทั้งโรงเลยนะทุกคนที่แสดงนะ
ครับ ครับครับ ขามอเตอร์ไซค์ได้แพ็คแพ็คยังไม่มีขาแก๊ป
โอ้อย่าลืมนะพระอาจารย์
อะไรนะ
แบ่งทั้งโรงเลยนะ
โอ้โหมาค่าแก๊ปค่าแก๊ปโอ้ยคุณนะคะคุณนะคะพระเดชพระคุณคุณกระหม่อมรองเก้าเจ้าบดี เจ้าบดีหางอ๋อ
อ้าวเขาขอเขาขออีกเมื่อกี้คนดูเขาบอกซิบอกนะเขาขอให้เล่นอีกหน่อยนึง
โอ้โห ไม่ต้องเล่นแล้วหรือเล่นจะร้อน
ทำไม
ไอ้หนูคนนี้แม่แม่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยใช่ไหมจะให้ฤาษี แม่ไม่ได้เอาตังค์สดมาลูก
นี่นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ดิโอนได้อ่ะ
แม่แม่สามห้าเจ็ดเจ็ดสามแปดแม่ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ดีฮะ
โอ้โหตาไววะ ตาไว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เล่นหลายเรื่อง โอ้โห ไปไหนอ่ะไปแล้ว